ไอ้คำว่าจนเนี่ยเอากันแค่ไหนที่เรียกว่าคนจนคนระดับไหนเรียกว่าคนจน ในทางโลกที่สมมุตินั้นเขาประเมินกันที่รายได้คนมีรายได้น้อยถือว่าเป็นคนจนคนมีรายได้มากถือว่าคนรวยซึ่งก็เป็นวิธีการเราวัดผลกันแล้วก็สมมติตั้งสมมติฐานกันขึ้นมาเองว่าคนมีรายได้เท่านี้จึงจะจัดว่ารวยเช่นถ้ารายได้ต่อหัวปีหนึ่งได้สัก 70,000 บาทถือว่าเป็นคนรวยหรือปีละ 100,000 บาทก็จัดว่าอยู่ในฐานะที่ดีถ้าปีหนึ่งมีรายได้เพียงแค่ 10,000 กว่าบาทไม่ถึง 20,000 บาทนี่ถือว่าเป็นคนจนเราเอารายได้มาเป็นเครื่องวัดความมีความจนซึ่งก็ยังเป็นวิธีการที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงเคยได้ยินคนมีเงินประมาณ100 ล้านบ่นว่าแหมฉันจนเหลือเกินพันล้านก็บอกโอ้ใครๆก็ว่าฉันมีฉันไม่มีเลยเนี่ยฉันจนเหลือเกินก็แสดงให้เห็นว่าไอ้จำนวนเงินทองนี่มันไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความมีความจนของคนและความมีความจนนี่มันวัดกันที่ตรงไหนเราจะอะไรมาเป็นเครื่องวัดความมีความจนนี่เห็นจะต้องวัดกันที่จิตใจเพราะจิตใจของมนุษย์เนี่ยถึงแม้จะไม่ใหญ่นักแต่ว่าไม่ค่อยอิ่มคือความรู้สึกต้องการทางใจเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดไม่อิ่มอ่ะคือพอมีอย่างนี้ก็คิดอยากจะมีอย่างโน้นต่อไปมีเท่านี้ก็อยากจะมีเท่าโน้นต่อไปทางศาสนาก็เรียกว่าความทะยานอยากความทะยานอยากคืออยากได้มากๆหรือที่แปลสั้นๆมาแปลว่าความอยากใหญ่ เมื่อเกิดความอยากความต้องการขึ้นมามันก็เกิดความหิวเกิดความกระหายความหิวความกระหายเนี่ยเราจะหิวอะไรกระหายอะไรก็ตามความหิวความกระหายนั้นมันก็เกิดมาจากความอยากเพราะถ้าไม่อยากมันก็ไม่หิวเมื่อมันหิวมันก็อยากเช่นเราหิวข้าวก็อยากทานข้าวหิวน้ำอยากทานน้ำหิวยศอยากได้ยศหิวลาภอยากได้ลาภหิวอำนาจก็อยากได้อำนาจหิวคำสรรเสริญเยินยอก็อยากได้คำสรรเสริญเยินยอหิวความสุขก็อยากจะได้ความสุขเราก็แสวงหากันก็เหตุว่าเมื่อมีความหิวขึ้นมามันก็เกิดความอยากฉะนั้นคนเรานี่ก็บอกจึงอยากอยู่เสมอเมื่ออยากแล้วก็ไม่พออย่าคิดว่าเมื่อเราอยากรับทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วพอได้รับทานแล้วมันก็จะพอจริงอาหารที่เราบริโภคที่เป็นรูปธรรมนี่พออิ่มแล้วมันก็หยุดอยากแต่มันหยุดอยากไปชั่วครู่เท่านั้นนะพอมันย่อยหมดหิวอีกก็อยากต่อไปอีกเหมือนเมื่อเช้านี้อิ่มแล้วแต่พอเย็นเข้าหิวอีกแล้วหรือตอนเที่ยงหิวอีกแล้วอยากจะรับประทานต่อไปนี่ก็เนื่องมาจากเพราะเหตุว่า ความอิ่มที่เราได้รับนั้นมันเป็นรูปธรรมและมันก็ หมดความอยากไปชั่วขณะหนึ่งแต่ผลสุดท้ายก็ยังอยากอีกต่อไปถ้าความหิวที่ละเอียดปราณีตลงไปเช่นอย่างคนที่ชอบดื่มสุรา หิวสุราพอได้ดื่มสุราเสร็จก็คิดว่าเออพอแล้วแต่ปรากฏว่า คนดื่มสุราเนี่ยไม่พอ ดื่มมันก็กี่ขวดกี่ขวดไม่พอไปพอไปหยุดเอาตอนเมาไอ้เมาเนี่ยหมายความว่าไม่มีปัญญาจะดื่มต่อไปหรือมันหมดแล้วแต่ถ้ายังมีป้อนมีเสิร์ฟอยู่เสมอๆนี่กินกันจนเมาไม่พอแสดงว่าการดื่มสุรานี่ไม่อิ่มหรืออย่างเรา ง่วงนอนเรามีความรู้สึกว่าไหนอยากนอนเหลือเกินวันนี้นอนให้อิ่มให้เต็มที่เอานอนให้อิ่มธรรมดาเราเป็นผู้ใหญ่นี่ก็6 ชั่วโมงก็อิ่มแล้วนะถ้าได้หลับเต็มที่สัก6 ชั่วโมงหรือ7 ชั่วโมงต่อ1วันนี่ถือว่าพักผ่อนเต็มที่ถ้าต่ำกว่า6 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่ายังไม่เต็มที่เราก็คิดว่าเราวันนี้นอนไปสัก10 ชั่วโมงนอนไปสัก10 ชั่วโมงคิดว่าอิ่มแล้วความยังไม่อิ่มก็ตื่นขึ้นมาแล้วอยากนอนต่อไปอีก10 ชั่วโมงยังไม่พออยากแถมอีกสัก10 ชั่วโมงต่อไปอีกพอตื่นขึ้นมาอีกรับประทานอะไร เรียบร้อยเสร็จบรรเทาความหิวแล้วอยากนอนต่อไปอีกก็แสดงว่าการนอนนี่ก็ไม่อิ่มคือไม่มีวันพอนอนตลอดชีวิตก็ไม่พอขนาดนอนแบบพญานาคนอนแบบพญานาคนี่ท่านทั้งหลายคงจะทราบว่าพญานาคนี่แกหลับแต่ละครั้งนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์หนึ่งองค์หนึ่งนี่ไม่รู้สี่อสงไขยแสนกัปพญานาคหลับทิ้งตอนที่พระพุทธเจ้าท่านลอยถาดทองในแม่น้ำเนรัญชลา ถาดก็หล่นตุ๊บไปที่นาคพิภพพญานาคก็ตกใจตื่นก็รู้อ้าวพระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกองค์หนึ่งแล้วก็แสดงว่าแม้นี่แกหลับแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ครั้งหนึ่งเท่ากับพระพุทธเจ้ามาอุบัติในโลกหนึ่งพระองค์นี่หลับแบบพญานาคในนาคพิภพหลับนาถึงอย่างนั้นพญานาคก็ไม่อิ่มนอนถึงสี่อสงไขยแสนกัปก็ไม่อิ่มนะจนเขาบรรลุนิพพานกันไปหมดแล้วพญานาคก็ยังหลับปีอยู่นั่นแหละยังเป็นนาคอยู่ใต้พิภพตลอดเวลาเพราะเห็นแก่นอนนอนจนไม่ได้ไปนิพพานกันครับพวกเขาไปนิพพานกันหมดแล้วนาคก็ยังเฝ้านาคพิภพอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าไอ้การนอนนี่ นอนเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่อิ่มพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการนอนนี่ไม่มีวันอิ่มอีกอย่างหนึ่งคือกามคุณเคยเถียงกันคำว่ากามคุณเมื่อเร็วๆนี้ไปญี่ปุ่นด้วยกันเจ้าคุณเทพโสพลวัดพระเชตุพนเจ้าวาดวัดไทยใน LA ไปด้วยและเจ้าคุณวัดปากน้ำที่อาตมาขาดไปอาทิตย์นึงนะไปญี่ปุ่นไปอาทิตย์หนึ่งก็ไปนั่งเถียงธรรมะกันในญี่ปุ่นไอ้กามคุณเนี่ยลองแปลว่าแปลว่าอะไรคือมานั่งแปลคำว่ากามคุณกันว่าแปลว่าอะไรกามคุณท่านเจ้าคุณเทพท่านบอกท่านมาแปลแล้วบอกว่าแปลตรงสภาวะท่านแปลว่าเพิ่มความอยากแปลว่าเพิ่มความอยากคือมันเพิ่มความอยากความอยากมันเพิ่มเลยพอไอ้ที่เราไปแปลตามที่ว่าอรรถกถาแปลว่ากามคุณนะหมายถึงว่ากามมันมีคุณก็เอ๊ะทำไมไม่ใช้คำว่ากามโทษนะถ้ากามมันเป็นโทษน่าจะใช้คำว่ากามโทษแต่นี่ท่านใช้คำว่ากามคุณไอ้คุณศัพท์เนี่ยหรือคุณศัพท์เนี่ยหมายถึงความดีหมายถึงความมีประโยชน์ก็แสดงว่าไอ้การเสพกามมันเป็นประโยชน์มันเป็นคุณคือมีความสุขทำให้เกิดความสุขจึงได้ใช้คำว่ากามคุณมันก็ขัดกันอีกกับคำสอนที่ว่า กามนั้นมีโทษที่ท่านตรัสสอนไว้ ในบางแห่งก็บอกว่ามีรสอร่อยน้อยแต่มีความเผ็ดร้อนมากเป็นว่างั้นคือมีความทุกข์มากมีความสุขน้อยแต่มีความทุกข์มากมันหมายถึงว่าทุกข์มันจะติดตามมาเนี่ยมันมากเหลือเกินแต่ความสุขมันมีนิดเดียวก็ไปขัดกันก็เลยวิจัยกันว่าไอ้กามคุณนี่มันน่าจะแปลอีกอย่างคือแปลว่าเพิ่มความอยาก เพราะมันเพิ่มเลยมันไม่มีหยุดอ่ะอยากแล้วอยากอีกอยากแล้วอยากอีกเขาบอกมันเพิ่มอยู่เรื่อยๆไปเขาจึงเรียกว่าเป็นกามคุณเช่นคนที่มีภรรยาอยู่หนึ่งคนก็อยากจะมีอีกสองคนอะไรเงี้ยมีสองแล้วไหนอยากจะมีสักสามคนคือเพิ่มไปเรื่อยถ้าอนุญาตแบบสุลต่านสุลต่านนี่ก็อนุญาตให้สี่คนหรืออิหม่ามนี่ได้สี่คนถ้าหากว่า ไม่จำกัดกันไม่มีหลักศาสนาจำกัดคือให้มีได้ตลอดไปเนี่ยผู้ชายก็อยากจะมีเมียสัก100 คน และ100 คนเองไม่พอนะ ถ้าแกมีได้เกินมาแล้วแกก็เอาต่อไปอีก200 คนอันนี้เป็นความจริงนะเพราะอาตมาเป็นผู้ชายและโยมผู้ชายหลายๆคนก็ต้องคิดอย่างนี้ถามมาหลายคนแหละบอกใช่ มันเพิ่มความอยากเรื่อยๆบอกนี่นะคือกามคุณว่ากามคุณเนี่ยเราเพิ่มความอยากอยากต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นด้วยเหตุที่คนเราเนี่ยมันมีความอยากเรื่อยไปไม่ยอมหยุดอยากเมื่อไม่ยอมหยุดอยากไม่มีความเบื่อหน่ายความต้องการมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนคนอยากรวยถ้าอยากรวยมันก็อยากรวยเรื่อยไปตราบใดที่ยังไม่หยุดอยากก็ยังไม่รวยยังจนอยู่ตลอดเวลาไอ้ที่จนเนี่ยเพราะเหตุว่าไม่ยอมหยุดอยากนั้นคนที่มีเงินสักพันล้านแล้วถ้าไม่ยอมหยุดก็ยังบ่นอยู่ตลอดเวลาว่าจนไม่รวยมีพันล้านเองจนอยู่ตลอดเวลา ยังไม่พอนี่ความพอเนี่ยจะเอากันที่ตรงไหนที่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านเขียนไว้ที่หน้าวัดท่านว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถานอันนั้นท่านพูดหลักธรรมตรงสภาวะเพราะความสุขมันจะเกิดขึ้นมาอยู่ที่ความพอถ้ารู้จักพอก่อสุขทุกสถานทีนี้เราก็มานึกถึงคนจนคนรวยคนที่ว่าจนคนที่ว่ารวยเนี่ยไอ้สมมติฐานที่เราตั้งกันไว้โดยเอาเงินหรือรายได้ของประชาชาติมาเป็นเครื่องวัดก็ยังไม่ตรงตามความเป็นจริงเพราะตามความเป็นจริงนั้นคนที่รวยคือคนที่พอคนที่มีความสุขคือคนที่รู้จักพอเมื่อรู้จักพอก็มีความสุขไม่เกิดทุกข์ถ้าไม่รู้จักพอมันก็เป็นทุกข์ตลอดเวลา ฉะนั้นความยากจนที่เราวิจัยกันว่ามันมีอยู่มากถึง 75% มันเกิดมาจากอะไรพระพุทธเจ้าสอนให้คนจนหรือเปล่า เปล่าตรงกันข้ามสอนให้คนรวยหลักธรรมที่สอนไว้นี่สอนให้แสวงหาประโยชน์ในโลกนี้ก็คือให้สร้างฐานะให้ร่ำรวยอย่างที่ตรัสไว้ว่า อุฏฐาตาวินทเตทนังคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้หรือในทิฏฐธรรมิกประโยชน์ท่านสอนหลักธรรมไว้4ข้อเพื่อสร้างประโยชน์ในปัจจุบันว่าถ้าใครมีหลักธรรม4ข้อนี้แล้วเนี่ยจะไม่ยากจนจะเป็นเศรษฐีเกจิอาจารย์สมัยหลังก็ถอดเอาหัวใจบาลีนี้มาท่องเป็นคาถาคืออุอากะสะ ว่าเป็นหัวใจเศรษฐีถ้าใครท่องคาถา4ตัวนี้อยู่เสมอแล้วท่านบอกว่าจะไม่ยากจนจะเป็นเศรษฐีคืออุอากะสะอุนี่ก็ถอดมาจากอุฏฐานะสัมปทาแปลว่าความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรอาถอดมาจากคำว่าอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยความรักษารู้จักรักษาทรัพย์สมบัติที่แสวงหามาได้ด้วยความภาคเพียรกะถอดมาจากคำว่ากัลยาณมิตรตาแปลว่าคบคนดีเป็นมิตรเป็นสหายสะถอดมาจากคำว่าสมชีวิตาแปลว่าการดำรงชีวิตให้เหมาะสมกับฐานะเกิดสมชีวิตาเพราะใน4ข้อเนี่ย4หลักใหญ่ๆนี้ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้โดยสมบูรณ์แล้วก็จะไม่ยากจนดังนั้นแสดงให้เห็นว่าหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นมุ่งขจัดความยากจนแต่ทำไมคนไทยจึงจนเอาละ เราจะอ้างว่าเมืองไทยเนี่ยดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยบางพื้นที่แห้งแล้งก็อ้างไม่ขึ้นเพราะภูมิอากาศนี่ในเมืองไทยเนี่ยจะเราเป็นภูมิอากาศที่ดีที่สุดเราอยู่เหนือศูนย์สูตรขึ้นมาเพียง10กว่าไม่เกิน20สุดที่อำเภอฝางมันจะแค่20สุดเขตประเทศไทยถ้าอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรตรงศูนย์สูตรพอดีก็สุมาตราแถวบรูไนแถวสุมาตราอินโดนีเซียนี่ใกล้ศูนย์สูตรพอดีของโลกเราก็ถือว่าที่นั่นเป็นที่อุดมสมบูรณ์ฝนตกตลอดปีนะป่าไม้เยอะพืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดที่นั่นมากสมุนไพรก็เยอะเราเหนือขึ้นมาหน่อยแล้วก็เหนือไม่มากอยู่ระหว่างความร้อนกับความหนาวพอดีคือไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดก็เรียกว่าเมืองไทยนี่เป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วถ้าพูดถึงดินฟ้าอากาศมันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพคนไทยสามารถประกอบอาชีพได้ตลอดปีเกษตรนี่ทำได้ตลอดปีไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ตลอดปีแต่บางประเทศนี่เขาทำไม่ได้ตลอดปีอย่างประเทศที่อยู่ถึง35 40 45ถึง60นี่น้ำแข็งเกาะตลอดปีหรือหน้าหนาวหรือหิมะลงมาเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเขาปลูกอะไรไม่ได้ละปีหนึ่งเขาปลูกได้เพียงอย่างมากก็6 เดือน 7 เดือนแต่ทำไมเขาร่ำรวยแต่ของเราทำได้ตลอดปีนี่กลับไม่รวยที่ไม่รวยนี่แล้วก็เจอจุดว่าขาดอุฏฐานสัมปทา และที่ขาดอุฏฐานสัมปทานั้นก็เนื่องมาจากเหตุว่าเราไม่มีจังหวะหยุดกันเลยถ้าหากว่าปีหนึ่งนี่เราหยุดกันสักบ้างสัก3 เดือนจะเพิ่มความขยันขึ้นเพราะว่า ชีวิตของเรามันจะกระฉับกระเฉงขึ้นก็ตามหลักจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรมันจำเจจำเจบ่อยๆแล้วมันเบื่อเบื่อง่ายเหมือนคนเราที่อยู่ในที่ที่สบายเกินไปตลอดปีเนี่ยมันก็ไม่กระตือรือร้นอะไรเพราะชีวิตมันก็มีแต่ความจำเจเมื่อจำเจนานๆเข้าก็เบื่อเลยกลายเป็นความเกียจคร้านเฉื่อยชาไม่กระตือรือร้นและนี่เองที่ทำให้เราเนี่ยไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรทั้งๆที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ขยันแต่เรายังนิยมความไม่ขยันกันอยู่เพราะเรามีความเชื่อว่าความขยันเป็นความทุกข์คนขยันมากนี่เป็นคนทุกข์มากคนเกียจคร้านนี่เป็นคนสบาย แล้วเราก็มักจะมองกันว่าคนทำงานหนักคือคนมีกรรม คนไม่ทำอะไรเลยแต่มีกินเนี่ยเป็นคนมีบุญทำบุญก็อธิษฐานว่าขอให้ฉันมีความสุขมีความสบายเกิดชาติใดชั้นใดก็มีเงินทองมากมายนะไม่ต้องทำอะไรขอให้นั่งกินนอนกินและอธิษฐานอย่างนี้ผิดนะหลายคนรวยจริงแล้วก็นั่งกินนอนกินจริงๆโยมหลายคนมีสตางค์แต่เป็นอัมพาต เดินก็ไม่ได้ต้องมีคนป้อนอย่างนี้บางคนนอนบอกแม่นี่นอนกินจริงๆบางคนก็นั่งกินบางคนนอนกินและอย่างนี้เป็นความสุขหรือความทุกข์เพราะว่าจากที่อดีตชาติเคยอธิษฐานมานะว่าเกิดชาติใดชั้นใดขอให้ได้นั่งกินนอนกินมันก็ได้นั่งกินนอนกินจริงๆคือนั่งบนเตียงด้วยบางทีมีคนป้อนข้าวหยอดข้าวต้มกันเลยเนี่ยนั่งกินนอนกินหายใจก็แต่ยังไม่ต้องใช้บางทีต้องใช้ออกซิเจนใส่ปากเปิดปุดปุดปุดหายใจให้เสร็จเรียบร้อยเอาอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะชีวิตอย่างนั้นมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นไอ้ความสุขของมนุษย์ที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ การทำงานเพราะการทำงานนี่เป็นสุขจริงๆเราลืมหมดทุกอย่าง พอจิตอยู่กับงานแล้วลืมและเป็นความสุขโยมทดลองดูก็ได้มีที่ดินปลูกต้นไม้ก็ได้แค่ปลูกต้นไม้นี่ก็เพลินแล้วถ้าไม่ได้ปลูกต้นไม้อยู่บ้านเฉยๆก็ลองหาอะไรมาดูเล่นเครื่องอะไรเครื่องอะไรคลามอะไรก็ได้นั่งดูจะกันลูกดูมันทั้งวันก็ได้ เพลินเหมือนอย่างคนเล่นพระเครื่องส่องอยู่นั่นแหละหลวงพ่อองค์เดียวกันเนี่ยส่องแล้วก็ส่องอีกส่องแล้วก็ส่องอีกก็ดีเป็นสุขไปวันๆไม่ก็นั่งคุยกับนกว่างมึงคุยกับนกเขาหนึ่งไอ้นกมันก็พูดบ้างไม่พูดบ้างแล้วก็นั่งชวนมันคุยอยู่เรื่อยไปนั่งฟังนกเขาขันมันก็หมดไปวันๆเพลินและการทำอะไรสักอย่างมันทำให้ชีวิตเพลินแต่ขอให้เราเลือกทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าคนทุกคนลุกขึ้นทำงานกันทั่วประเทศด้วยความขยันหมั่นเพียร โอ้ยเมืองไทยไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกไปอีกไกล ลองดูทุกคนลุกขึ้นทำงานพร้อมๆกัน50 ล้านคนทำไม่หยุดที่ทำอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกเช่นวันนี้ทำ6 ชั่วโมงเพิ่มเป็น8 ชั่วโมงวันนี้เราเคยทำงานแค่4 ชั่วโมงทำมัน5 ชั่วโมงเพิ่มอีกชั่วโมงนึงงานมันไปอีกตั้งไกลพองานไปไกลเนี่ยความก้าวหน้าเกิดแล้วเพียงแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นลองคิดดูทั่วประเทศนี่50 ล้านคนคนละ1 ชั่วโมงงานจะเพิ่มไปเท่าไหร่ใครมีงานอะไรก็แล้วแต่ ใครจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ถนัดอย่างไหนทำอย่างนั้นเพียงแต่เพิ่มความขยันก็ได้คืออุฏฐานะสัมปทาดูซิว่าจะเอาชนะความจนได้ไหมต้องชนะแน่นอนแต่เพราะเหตุว่าเราเนี่ยไม่เชื่อพระพุทธเจ้ามันก็ยังจนอยู่บางคนขยันจริงขยันทำมาหากินจนร่ำรวยแต่ไม่รู้จักรักษาพอไม่รู้จักรักษาเข้าสมบัติที่หามาเนี่ยมันพังหมดหรือบางทีก็ไปหมกมุ่นอบายมุขมันก็เลยพาไปสู่ความวิบัติอย่างบางคนเก่งจริงๆสร้างตัวจากความยากจนมาจนร่ำรวยถ้าจะให้เป็นนายธนาคารก็เป็นได้แต่เขาเปิดธนาคารไม่ได้เขาก็เปิดทรัพย์ทรัพย์มันก็เหมือนกับธนาคารเพราะเป็นบริษัทเงินทุนเหมือนกันทรัพย์มันก็มีแต่กำไรรู้จักสร้างตัวจนกระทั่งมีทรัพย์ได้แต่ไม่รู้จักรักษาไปคบคนพาลเป็นมิตรเอาลากไปเล่นไพ่ที่มาเก๊าบางฮ่องกงบางเจ๊งทรัพย์เกิดล้มระเนระนาดหมดทุกวันนี้ไม่ใช่ล้มเพราะขาดทุนหรอกถามเจ้าหน้าที่ว่าโอ้มันไปเล่นการพนันเสียการพนันทีเป็นสิบสิบล้านเพราะไอ้เจ้าของบ่อนการพนันเนี่ยมันก็มีวิธีล่อใจลูกค้าไป take care หมดทุกอย่างเลยเหมือนกับเป็นพระราชาจะเอาอะไรบอกมีที่อยู่ที่กินให้สบายปรนนิบัติอย่างเต็มที่ขอให้มาเล่นเถอะ และพ่อค้าเมืองไทยเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีเอาใจลูกค้าพาไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าไอ้ไปเที่ยวมันไปเที่ยวเปล่าหรอกพาไปเล่นไพ่ด้วยไอ้บางคนไม่พ่อค้าใหญ่โตอะไรพ่อค้ากระจอกกระจอกเนี่ย เสร็จแล้วกลับมาเจ๊งสร้างหนี้สร้างสินมาลูกเมียเดือดร้อนเพราะไปเล่นการพนันเนี่ยเพราะไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเสียดายคนเก่งๆหลายคนเสียคนหมดเสียเครดิตเสียคนมันสมองดีขยันดีแต่เพราะประมาทถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าคือเมื่อเราสร้างสิ่งใดขึ้นมาแล้วต้องรู้จักรักษาเว้นอบายมุขมีหรือที่เราจะเอาชนะความยากจนไม่ได้ถ้าเราไม่หมกมุ่นในอบายมุขชีวิตคนธรรมดาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันบางทีรายได้ก็ไม่มากอะไรแต่หมกมุ่นในอบายมุข นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเมื่อเราไม่เชื่อความยากจนมันก็เกิดคนที่เขาใช้เล่ห์กลต่างๆในการที่จะดึงดูดเงินมันก็มีมากมายขอให้เราหมกมุ่นเถอะมีคนเขาจะมาตักตวงได้เต็มที่ หาผลประโยชน์ได้เต็มที่แสดงให้เห็นว่าเรามีพระพุทธศาสนาเรามีธรรมะแล้วแต่เราไม่ได้ใช้ธรรมะให้เกิดประโยชน์ความยากจนมันจึงเกิดขึ้นในชีวิตของเราอันนี้ก็เป็นเครื่องวัดอันหนึ่งในทางรูปธรรมว่าเรานั้นได้ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าหรือแม้แต่บางท่านที่ศึกษาธรรมะมากมายเป็นปริญญา9ประโยคก็มี8ประโยคก็มีแต่จิตใจไม่มีธรรมะก็มีหมกมุ่นในอบายมุขก็มีนำเมาหัวทิ่มบ่อ บางคนที่สึกเอาไปเมาหัวทิ่มบ่อก็เป็นมหาปริญญาบางคนก็เป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยเป็นจิกโกไปเลยบางคนก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระศาสนาไปเลยโจมตีพระพุทธศาสนาด่าพระด่าเจ้าติเตียนพระพุทธธรรมพระสงฆ์ติเตียนวัดวาอารามแม้แต่บาตรของตัวเองที่เคยอาศัยข้าวชาวบ้านกินก็ติเตียนอย่างนี้ก็มีนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าบุคคลประเภทเนี่ยประเภทเหมือนหนูประเภทที่หนึ่งที่ว่าเจาะรูอยู่แต่ไม่อยู่เหมือนคนสร้างบ้านแต่ไม่อยู่บ้านก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากบ้านที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเราเรียนธรรมะไม่ปฏิบัติตามธรรมะก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนธรรมะจากการศึกษาธรรมะ เรานับถือพระพุทธศาสนานับถือพระพุทธเจ้าแต่เราไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของเราแต่อย่างใดคนประเภทที่หนึ่งนี้มีปรากฏอยู่ในโลกส่วนประเภทที่สองหนู ที่อยู่แต่ไม่ได้ขุดรูเปรียบด้วยบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้บางจำพวกไม่เล่าเรียนไม่ศึกษาในนวังคสัตถุศาสตร์ก็คือสุตตะเคยยะเวยากรณะเป็นต้นแต่เป็นผู้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือทุกขนิโรธนี้คือทุกขสมุทัยนี้คือทุกขนิโรธนี้คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือรู้ว่านี่คือทุกข์นี่เหตุที่ทำให้ทุกข์เกิดนี่คือความดับทุกข์นี่คือทางที่ไปสู่ความดับทุกข์รู้แจ้งในสัจธรรมเหล่านี้ตามความเป็นจริงสำหรับบุคคลประเภทนี้ก็เปรียบเหมือนหนู ที่ไม่ขุดรูแต่มีที่อยู่ก็คือผู้ที่เขาไม่มีการศึกษาไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ศึกษาปริยัติศาสนาแต่เขาเป็นผู้รู้แจ้งในธรรมะคือรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่บุคคลประเภทนี้ก็ยังมีประโยชน์แต่ว่าเป็นผู้อยู่แต่ว่าไม่ได้สร้างที่อยู่ให้แก่ตนประเภทที่สามหนูที่ขุดรูด้วย แล้วก็อยู่ด้วยท่านเปรียบเหมือนบุคคลในโลกนี้บุคคลบางคนในโลกนี้ ศึกษาเล่าเรียนธรรมะคือสุตตะเคยะเวยากรณะเหล่านี้เป็นต้นและรู้ อริยสัจธรรมทั้งสี่ตามความเป็นจริงเช่นรู้ว่านี้คือทุกข์นี้เหตุที่ทำให้ทุกข์เกิดนี้ความดับทุกข์นี้ทางที่จะไปถึงซึ่งความดับทุกข์บุคคลพวกนี้เปรียบเหมือนกับหนูประเภทที่สามคือขุดรูด้วยแล้วก็อยู่ด้วยก็ได้แก่พระอริยบุคคลที่ท่านได้มีความรู้ความเข้าใจทั้งปริยัติศาสนาและปฏิปัติศาสนาประเภทที่สี่คือประเภทที่หนูเนี่ยรู้ก็ไม่ขุดทั้งไม่ขุดรูและทั้งไม่อยู่ด้วยก็คือพวกที่ไม่ศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ปฏิบัติตามเหมือนหนูประเภทที่สี่นี่คือข้ออุปมาในลักษณะที่เป็นบุคลาธิฐานในปุคละบัญญัติปกรณ์ท่านหมายถึงบุคคลประเภทนี้ก็คือถ้าจะอุปมาเหมือนดอกบัวก็คือเหล่าที่สี่ประเภทปทะปรมะคือประเภทนี้ใจมืดบอดสอนไม่ได้ต้องปล่อยไปตามกรรมมีอยู่ในโลกคือศึกษาก็ไม่ศึกษาปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติทั้งสองอย่างเป็นคนที่อยู่ในประเภทหนูประเภทที่สี่เมื่อจะมายกตัวอย่างมาให้เห็นก็เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าปีใหม่นี้เป็นปีหนูคือปีชวดเราจะเป็นหนูประเภทไม่ต้องเป็นหนูประเภทที่สามมาดีที่สุดคือขุดรูด้วยแล้วก็อยู่ด้วยก็หมายถึงว่าเราต้องศึกษาพระพุทธศาสนาให้เข้าใจที่จะมาต้องศึกษาให้เข้าใจในนวังคสัตตุศาสตร์นี้เพราะเหตุว่าเราทิ้งพระพุทธศาสนาไม่ได้เราจะต้องพึ่งพระพุทธศาสนาจนตายตายแล้วยังต้องพึ่งต่อไปท่านทั้งหลายคงเห็นตัวอย่างตายแล้วเราต้องไปตั้งศพที่วัด ต้องนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมมามาติกามาบังสกุลต้องนิมนต์พระมาเทศน์ซึ่งพิธีการต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นถ้าเราไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนานี่พระไปสวดก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะฟังไม่รู้เรื่องตายแล้วก็ไม่รู้เรื่องเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่รู้เรื่องเมื่อไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราจะแสวงหาประโยชน์ในชีวิตได้อย่างไรเพราะพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นผู้ชี้ทางให้เราเดินเราจะเดินหรือไม่เดินอยู่ที่ตัวเราเมื่อเราไม่เดินมันก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางท่านเป็นผู้ชี้ทางเท่านั้นเป็นผู้บอกทางให้เราเท่านั้นว่าทางนี้นะไปสวรรค์ทางนี้นะไปนิพพานทางนี้ไปนรกหรือไปอบายภูมิท่านชี้ไว้ให้หมดท่านชี้ทางไว้หมดแล้วแต่ทางทั้งปวงที่ท่านชี้นี้เราไม่เดินตามจะได้ประโยชน์อะไรก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญเนี่ยอยู่ที่ เราทุกคนว่าจะดำเนินตามหรือไม่และเราปฏิบัติตามก็แสดงว่าเราอยู่ด้วยจะถึงขั้นไหนก็แล้วแต่เถอะไม่ใช่หมายความว่าจะเกณฑ์ท่านทั้งหลายเข้าถึงมรรคผลนิพพานไม่ใช่อย่างนั้นเป็นแต่เพียงว่าเราจะปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในชีวิตปัจจุบันนี้ก็ได้โลกหน้าก็ได้ มรรคผลนิพพานก็ได้เพราะเป็นประโยชน์ทั้งนั้นประโยชน์ในพระพุทธศาสนานี้ท่านวางไว้3ระดับคือประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์ขั้นสูงสุดคือมรรคผลนิพพานถ้าเราแสวงหาประโยชน์ทั้ง3นี้ได้ก็เท่ากับว่าเราได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเพราะประโยชน์ในโลกนี้เราก็ได้ประโยชน์โลกหน้าเราก็ได้แล้วก็นิพพานเราก็ได้ก็เท่ากับเราได้หลักพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเมื่อเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ได้ประโยชน์จริงๆถ้าทำได้อย่างนี้ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่มีแต่ความสุขและมีแต่ความสวัสดีงั้นในวันนี้ก็ขอฝากข้อคิดทั้งปวงเหล่านี้ถือว่าเป็นคำบรรยายในอภิธรรมปิฎกในสุขบัญญัติปกรณ์จตุกะวิเทศไปเปิดดูได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างหนูว่าหนูมีสี่ประเภทหลักธรรมเหล่านี้เป็นแนวความคิดและเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ท่านทั้งหลายหวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างพอสมควรวันนี้ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงแค่นี้